หนึ่งแสนสามแสนสามหมื่นเก้าพันคนค่ะสามแสนสี่นะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะลูกค้าขาทะลุสถิติเก่าไหมคะ จะทะลุสถิติเก่าไหมคะลูกค้าขาสถิติเก่าทำไว้ที่สามแสนเจ็ดหมื่นคน นะคะ ไว้ ว้าวตัวแรกมาแล้วนะคะลูกค้าขาหนึ่งจุด หนึ่งจุดเรียบร้อยแล้วหนึ่งต้องทำการอัดคลิปนะเพราะหนึ่งจะต้องเดินทางนะคะหนึ่งจะต้องเดินทางกลับไปบ้านที่ด่านขุนทดนะคะ จะต้องเดินทางกลับไปบ้านที่ด่านขุนทดก็เลยจะต้องจุดธูปแล้วก็อัดคลิปไว้นะคะแล้วก็เดินทางต่อนะคะ เพราะว่าในขณะที่หนึ่งจุดด้วยอยู่บนรถด้วยมันไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะเป็นการลมควันตัวเองนะคะอยู่ในรถนะคะ สวัสดี สามแสนหกหมื่น คนนะคะลูกค้าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดี โอ้โหเออ หาที่อัดไปแล้วก็บอกเขาว่าจ่ายเท่าไหร่ มันอาจจะไม่ค่อยชัดนะทุกคน เอ่ออย่าเพิ่งทักมาตอนนี้ได้ไหมคะทุกคนเลยค่ะ ขอร้องล่ะ สามแสนแปดหมื่นสี่พันคนลูกค้าขาถ้าถามว่าหนึ่งชอบอะไรหนึ่งชอบเจ็ดนะคะวันพรุ่งนี้หนึ่งชอบเจ็ดนะคะลูกค้าขาหนึ่งชอบเจ็ดนะ หนึ่งชอบเจ็ดนะคะใครชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะเพราะหนูก็ไม่รู้ค่ะว่าเลขจอกอะไรนะคะและตัวหนูเองหนูไม่ซื้อนะคะเพราะหนูซื้อไม่ได้นะคะหนูซื้อเลขหลุดนะคะที่สำคัญเลยนะคะ เอ่อ คนที่ คนที่แบบว่าคนที่แบบ บอกว่า ถ้ามันรู้จริงทำไมไม่ให้มันบอกรางวัลที่หนึ่งเลยถ้ากูรู้กูบอกรางวัลที่หนึ่งค่ะกูไม่บอกหรอกค่ะวันรางวัลที่หนึ่งอะ ถ้ากูรู้นะว่าเลขจอกอะไรนะกูไม่บอกหรอกค่ะสามตัวกูบอกรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะไปหาซื้อกันเอา คนที่มาบอกว่าให้กูซื้อให้บ้านกูรวยก่อน เออบ้านกูก็มีกินอะ ไม่ลำบาก ไม่มีเวลาบ้านบ้านหนึ่งก็มีงานทำไม่ลำบากมานั่งพิมพ์ด่าคนนั้นแซะคนนี้ นี่คือที่หนึ่งเป็น
องค์เจ้าปู่ศรีสุโธยอดแห่งกลาง งามวิลาสคำสอนกลอนพญา พื้นโลกาเทียมทันเทียบสอง ฟังทำนองไพเราะสนอธรรม
ไม่ทันแล้วบอกเลยกูไม่ยอม ถ้าทำกับกูแบบเนี้ย บอกเขาบอกเลย มาตอนนี้ได้ไหมคะทุกคนเลยค่ะ ขอร้องล่ะ สามแสนแปดหมื่นสี่พันคนลูกค้าขาถ้าถามว่าหนึ่งชอบอะไรหนึ่งชอบเจ็ดนะคะวันพรุ่งนี้หนึ่งชอบเจ็ดนะคะลูกค้าขาหนึ่งชอบเจ็ดนะ หนึ่งชอบเจ็ดนะคะใครชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะเพราะหนูก็ไม่รู้ค่ะว่าเลขจอกอะไรนะคะและตัวหนูเองหนูไม่ซื้อนะคะเพราะหนูซื้อไม่ได้นะคะหนูซื้อเลขหลุดนะคะที่สำคัญเลยนะคะ เอ่อ คนที่ คนที่แบบว่าคนที่แบบ บอกว่า ถ้ามันรู้จริงทำไมไม่ให้มันบอกรางวัลที่หนึ่งเลยถ้ากูรู้กูบอกรางวัลที่หนึ่งค่ะกูไม่บอกหรอกค่ะรางวัลที่หนึ่งอ่ะ ถ้ากูรู้นะว่าเลขจอกอะไรนะกูไม่บอกหรอกค่ะสามตัวกูบอกรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะไปหาซื้อกันเอา คนที่มาบอกว่าให้กูซื้อให้บ้านกูรวยก่อน เออบ้านกูก็มีกินอะ ไม่ลำบาก สวัสดี สี่แสนสามหมื่นสามพัน คนนะคะสวัสดี สี่แสนสามพัน คนลูกค้าค่ะใครเข้ามาแล้วก็ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะหนูไม่ว่ากันนะคะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยค่ะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยนะคะส่วนคนที่บอกว่าหนึ่งเป็นคนของกองสลากก็ขอให้เลขของหนึ่งหรือว่าเลขธูปปู่มาอีกนะคะ ขอให้เลขของหนึ่งหรือเลขธูปปู่มาอีกหนึ่งจะแก้บนโดยการนำเงินหนึ่งล้านบาทไปบริจาคไปซื้อเครื่องช่วยหายใจบริจาคให้กับโรงพยาบาลเลยนะคะ หากเลขเข้านะลูกค้า ใครรอเข้ากลุ่มวันนี้หนึ่งยังไม่ได้เปิดนะคะเดี๋ยวขอเคลียร์ธุระอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับมาไลฟ์ให้เข้ากลุ่มนะคะ กลุ่ม วี ไอ พี ซื้อเรียบร้อยนะคะเพราะว่าลงให้ก่อนแล้วนะคะ ใครอยู่ในกลุ่ม B เข้าไปดูในกลุ่ม B ได้เลยนะคะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะลูกค้าขา ใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะ ฉันพูดไม่เห็นคอมเมนต์เลย ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะ เฮ้ย ใช่ใช่ไหม ท็อปมอซอ อย่าบอกนะว่าท็อปมอซอ ของจริงไหมเนี่ยเอาดีๆ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าพี่ท็อปชินมาอะ สวัสดี สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนใครแคปหน้าจอแล้วไปซื้อค่ะลูกค้าไปซื้อค่ะ นะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านค่ะถ้ากูรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะกูจะกูจะซื้อแบบว่ารางวัลที่หนึ่งเลยค่ะเหมาหมดกองสลากสั่งผลิตไปเลยค่ะ ห้าร้อยเล่ม สั่งผลิตไม่ได้ดิเนาะอีดอก ไม่ได้ค่ะ เห็นเลขอะไรลูกค้าพิมพ์ขึ้นมาได้เลยเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยค่ะใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยค่ะ ส่วนตัวแล้วชอบเจ็ดนะคะลูกค้าขาส่วนตัวแล้วหนึ่งชอบเจ็ดนะคะงวดนี้นะคะ ชอบเจ็ดค่ะลูกค้าเพราะว่าโดนจับจับก็เจ็ดก็ต้องมาแล้วค่ะ นะคะ
ที่กองกองที่ไหมล่ะ ทำไมอ่ะ
เรียบร้อย เห็นชัดเจนนะคะว่าเป็นตัวไหน